กก้ oh, ผลงานวิจัยโดยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พิเชษวิริยะจิตตโต๊ไมสามผลกระดูกกดไขย้อนภูมิแพ้ช็อกโกแลตซีดทำไมเป็นเยอะอย่างนี้แล่ละฮะค่ะคือมีความรู้สึกว่า คุณพ่อคุณแม่เป็นแล้วก็เลยเอามารวมไว้หมดเลยอ๋อท่านให้มรดกมาด้วยค่ะแล้วก็ไม่ปฏิเสธท่านแลยฮะอ๋อไม่อยากปฏิเสธนะคะเป็นคนไม่ไม่ไม่ชอบปฏิเสธคนมากใช่ค่ะอะไรมาก่อนมาหลังครับมีปวดกระดูกที่มาก่อนเพื่อนเลยนะคะเพราะว่าที่เป็นสะเป็นมะเร็งมาก่อนนะคะครับค่ะแล้วหลังจากที่ผ่าตัดแล้ว นะคะเป็นที่ไหนครับเ,เป็นที่มดลูกค่ะอาออเล็กมดลูกนะครับ,บหลังจากที่ผ่าตัดแล้วก็เริ่มต้นก็จะเริ่มเป็นภูมิแพ้ค่ะครับค่ะภูมิแพ้มาก่อนเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มมีอาการเขาเรียกว่าปวดหัวบ่อยขึ้นค่ะม,มีหน้าบื้งบ้างเป็นบางครั้งครับค่ะ,คะแล้วก็เริ่มด้วยจากอาการที่บอกว่าเ คือเป็นคนที่ทานอาหารไม่ค่อยตรงเวลาเหมือนกันนะคะก็มีในเรื่องของกดไหลย้อนด้วยตามมาใช่ค่ะแต่ฟังดูแล้วเนี่ยผมว่าไอ้กดไหลย้อนไอ <c oughs> ้ปวดกระดูก <c oughs> กับหน้ามืดอะไรก็ตามมันยังสู้มะเร็งไม่ได้เลยนะฮะ <c oughs> <c oughs> มะเร็งตอนนั้นนี่นี่ขั้นไหนฮะ ช่วงนั้นขั้นแรกค่ะ <Okay. S 2> เพราะว่าคุณหมอบอกว่าที่เราทราบเพราะว่าลูกเนี่ยสี่ขวบแล้วเราต้องการมีลูกอีกคนหนึง่งครับค่ะก็เลยไปปรึกษากับคุณหมอว่าเราก็ไม่ได้ทานยาคุมทําไมเราไม่มีลูกอะค่ะคุณหมอก็ตรวจนะคะคุณหมอบอกว่าปีกันลูกมันตีบอะค่ะ huh. ก็ต้องมีการที่บอกว่าต้องใช้เขาเรียกว่าใส่ใส่สีเข้าไปใช่ไหมคะใช่ค่ะคเพื่อเพื่อที่จะไปขยายครับค่ะทีนี้ คุณหมอถามว่าตั้งแต่มีบุตรเนี่ยเคยตรวจมะเร็งปากมดลูกไหม,มก็บอกว่าเราไม่เคยตรวจเพราะเราเองก็ไม่ทราบะคะ่ะค,คือคไม่ทราบว่าเ,เราจะมีโอกาสที่จะเป็นเพราะว่าอ,อ,อยู่แต่บ้านเนี่ยคะ่ะเพราะว่าพอมีลูกแล้วเนี่ยคือแฟนก็ให้อยู่กับบ้านดูแลลูกอย่างเดียวเพราะงั้นเราเลยมีความรู้สึกว่าอาหารก็ทําทานเองคือทุกอย่างเราทําเองหมดปลอดภัยแล้วใช่ค่ะคือมั่นใจมากว่าเราคงไม่เป็นอะไรกับใครหรอก ค่ะแต่ทีนี้พอ,อ,อนานๆเข้าเนี่ยก็คือพอไปตรวจเสร็จแล้วคุณหมอก็บอกว่าให้ลองตัดเนื้อไปไปเช็ค <ไป S 1> ก่อนใช่ค่ะพอเช็คแล้วคุณหมอบอกว่ามันมีอาการที่ผิดปกติอะค่ะอ่าฮะคล้ายเป็นเนื้อร้ายใช่ค่ะคุณหมอก็เลยบอกว่าพักในเรื่องการมีบุตรไปก่อนนะครับก็ตรวจเสร็จแล้วเนี่ยคุณหมอบอกว่าเราเป็นแน่นอนอ ก็ถามคุณหมอว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยค่ะเราอยากมีลูกอีกคนหนึ่งเนี่ยได้ไหมครับคุณหมอบอกว่าเสี่ยงคุณหมอบอกไม่คุ้มเมื่อเรามีลูกอยู่แล้วคนหนึ่งไม่ต้องมีก็ได้พอแล้วค่ะให้พอเลยเพราะว่าคุณหมอบอกว่าอาการที่เราเป็นเนี่ยมันใกล้กับเอเขาเรียกว่าน้าเขาเรียกต่อมน้ำเหลืองใช่ไหมคะออะอ่าค่ะมีโอกาสจะลามไปต่อมน้าเหลืองใช่ไหมฮะใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่าไวด้วย ไปด้วยก็เลยตัดสินใจว่าประตรวจเสร็จก็ให้คุณหมอตัดเลยตัดเลยดีครับดีครับเพราะว่าพอบอกเป็นมะเร็งเนี่ยดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วเนี่ยไม่น่าจะเหมือนเป็นคนโรคมะเร็งนะครับอ้าวละคราวนี้เนี่ยก็จะมีอาการที่ตามมาก็คือกหลย้อนมีมีแพ้แ่ะนะครับเจ็บเจ็บกระดูกปวดกระดูกปวดกระดูกนี่จะเป็นหลังจากที่ดูแลในเรื่องของรักษาสุขภาพมาได้ประมาณปีครึ่งอะค่ะปีครึ่งเนี่ย เราเริ่มมาเริ่มปวดกระดูกแล้วก็ไปให้คุณหมอตรวจนะคะค,คุณหมอบอกเอซเลยแล้วตรงหมอนรองกระดูกข้อที่สามมันดำๆอะคะ่ะคคุณหมอบอกว่าก็ยังไม่แน่ใจคุณหมอบอกว่าเอางี้ละกันลองเข้าคอมพิวเตอร์ซีทีสแกนดูใช่ค่ะอาฮะราคาสูงมากซึ่งสัมีททำงานคนเดียวเราก็บอกว่าคงไม่ไหวอะคะ่ะ ใช้บัตรประกันสังคมอ๋อไม่ได้ค่ะอ่ะอะว่าไงต่อ <c oughs> ค่ะพอไม่ได้ก็ <c oughs> คุณหมอเขาเลยบอกว่าเอาอยี้ละก,กันเอาแบบเบาๆลงไปลงบาลรัฐบาลและกันไปศูนย์มะเร็งอะค่ะอให้เขาลอง <c oughs> ตรวจดูใช่ค่ะปรากฏว่าไปแล้วคิวสามเดือนตรวจ ก็แสดงว่ายัางไม่ได้ตรวจไม่ได้ตรวจค่ะ uh huh. หลังจากนั้นชีวิตเราก็ใช้มาเรื่อยๆเราก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ uh huh. เพราะว่ามันก็หายปวดไปเราก็ออไม่เป็นไรแล้วนอนหายแล้วน่คะ uh huh. ก็ก็เลยไม่ไม่ไปตรวจะคะ่ะพอถึงคิวเราก็เลยบอกว่าไม่ขอตรวจแล้ว uh huh. เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีอาการอะไรอีกใช่ไหมคะเพ uh huh. ราะหลังจากนั้นแล้ว โรคก,ก็เริ่มมาเยอะขึ้นค่ะมาเยอะขึ้นก็ก็เรียกว่าอาการของที่หลายๆคนเป็นทุกโรคนี้มารวมอยู่กับตัวเองหมดเลยค่ะมารวมมาตุ้มอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับงั้น<ช>เดี๋ยวผมถามอาจารย์นิดน,นึงครับอาจารย์ครับจากความผิดปกติในเรื่องของโรคมะเร็งเป็นต้นเหตุไหมครับหรือว่าผมสันนิษฐานอาจจะไม่ถูกต้องว่ามันจะมีอาการต่างๆต,ต,ตามมาในในร่างกายคุณมาลิสาคงไม่ใช่หรอกคะ่ะ คือคือมะเร็งนี่เป็นมะเร็งที่หมอตรวจนี่มะเร็งปากมดลูกใช่ไหมคะใช่คะแล้วถ้าเป็นระยะที่หนึ่งเนี่ยยังไม่ใช่เนื้อร้ายม,มันยังไม่ใช่เนื้อราอ้า, <นะ S 1> รายถ้าเขาตรวจเจอเนี่ยระยะที่หนึ่งเนี่ยแล้วก็ตัดมดลูกออกไปค่ะ,ะใช่ค่ะ,ะคือตัดออกไปหมดแล้วก็ถือว่าหายเลยครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เนื้อร้ายนะฮะก็ก็ไม่น่าจะเป็นสาเหตุของอาการต่างๆที่ตามมาเพราะฉะนั้นในกฎหลยย้อนนี่ก็คือน่าจะเป็นเพราะตัวเองค่ะ พฤติกรรมในการรับประทานของเราด้วยทราบใช่ค่ะทราบอยู่ภูมิแพ้ก็พออากาศเย็นๆเราจะรู้สึกว่าพออากาศเปลี่ยนเราจะมีอาการเหมือนกับว่าเป็นไข้อะค่ะเป็นไข้แล้วก็สลับเกินว่าอากาศหนาวก็เป็นร้อนมากก็เป็นแล้วก็จะขึ้นมาที่ตาตัวค่ะเป็นผื่นหนาๆค่ะด้วยแล้วมาเริ่มมาเริ่มบีมยังไงฮะเริ่มบีมด้วยอ่า ปลายปี53คือช่วงนั้นเนี่ยต้องการลดน้ำหนักเต็มตอนนี้อยากสวยเต็มที่แล้วโหโหคือหยุดยาก็ไม่ห่วงโรคห่วงสวยคือคือ,คอตอนนี้ห่วงสวยเต็มที่แล้วพอไม่ไหวแล้วไงคะมันมันหนักมากเลยไงคะก็เลยบอกว่าพี่เขาก็เลยพาเข้าสลิมอาพ ครับค่ะเสร็จแล้วเข้าแล้วก็ยังไม่ลดพอดีน้องข้างบ้านนะคะไปศูนย์ความงามอะไรก็ไม่ช่วยค่ะไม่ช่วยเลยใช้มาเยอะมากมายทุกยี่ห้อ,อก็ไม่ช่วยค่ะน้องเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเขามีผิดพันตัวนี้ครับพี่สนใจตัวไหนพี่ลองดูเอาละกันเขาให้เป็นใบโบชัวมาค่ะพร้อมกับซีดีซีดีหแผ่นของอาจารย์นยค่ะมาศึกษาใช่ค่ะพอไปเปิดดูเราก็จะอุยมีลดน้ําหนักด้วยกําลังต้องการ ก็เลยตัดสินใจใช้ค่ะใช้โดยที่บอกว่าเราใช้บิมสุดสองนะคะบิมสุดสองก็คือตัวมิ้วเลยค่ะครับค่ะใช้มาได้หมดไปหนึ่งยี่สิบสี่ซองเนาะหนึ่งลังสมัยก่อนเป็นขวดค่ะก็คือ เรารู้สึกดีขึ้นอาการต่างๆที่เราบอกว่าหนักเลยหนักเลยเรารู้สึกเบาขึ้นเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าจากเมื่อก่อนเราจะเป็นคนขี้เกียจไม่อยากลุกตื่นขึ้นมาแบบมันจะเวียนหัวอขอนอนต่ออะไรอเงี <ừ> ้ยกลับไปว่าโอรเราทานตรงนั้นไปแล้วเรารู้สึกสดชื่นเราแข็งแรงขึ้นใช่ค่ะไม่เป็นร<า>ลรู้สึกว่าไม่เป็นไม่เป็นนะคะเพราะว่ามันหายไปเลยคือเราโดนไม่รู้<น>ตัวไปเลยใช่ค่ะคือหลายๆโรคมันหายไปโดยที่เราแบบก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ ปวดกระดงกระดูกเหะอ่อยังมีอยู่ค่ะเพราะกระดูกนี่มันจะมีมาหนักอีกเมื่อช่วงปีปีคือคือ,คอหลังจากที่บีมาแล้วเต็มที่เนี่ยประมาณเจ็ดเดือนนะคะครับเขามีวิ่งไล่ตามตัวอาา่าฮะมีวิ่งไล่ตามตัว <c oughs> ยังไงฮะ <c oughs> คือคือเปิดปวดจากาขาฝาขึ้นมาครับค่ะแล้วก็ไล่ขึ้นมา,าวนลงขาซ้าย <c oughs> แล้วเป็นอกไปเป็นหนักอยู่ใต้ฝ่าเท้าอะค่ะ Mm hmm. นานประมาณสามเดือนเต็มครับค่ะที่ว่าหนักก็คือเวลาเดินต้องขย่งเท้าอะค่ะเพราะอย่าบไปนี่เขาจะจี๊ดเลยเเค่ะแต่ยังอื่นดีหมดค่ะอย่างอื่นก็ดีคือฟังดูแล้วก็คือเรื่องของรูปร่างคงจะได้แหละฮะอาจารย์จําได้ไหมฮะว่าน้ําหนักก่อนหน้านี้กลับมาจนถึงวันนี้ก่อนหน้านี้เมื่อก่อนหกสิบห้าโลแต่ว่าบวมอะค่ะแล้ว oh. แฟนบอกว่าผิวเราจะออกเป็นเหมือนคนผิวสีเทาๆอะค่ะ เหมือนคนป่วยใสใช่ค่ะผิวคล้ำค่ะปัจจุบันนี้ก็ค่ะน้ำหนักเหลือเหลือตอนนี้เหลือห้าสิบเก้าหกสิบอย่ก็ยังดีลงไปห้ากิโลแต่ภูมิแพ้หายไปค่ะตอนนี้ภูมิแพ้หายไปแล้วที่บอกว่ากระดูกที่ปวดอยู่หนักสามเดือนตอนนี้ไม่มี